สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันแล้วก็รัสเซียเนาะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ3กับ6นะคะ ตัวรองก็คือ0กับ7เนาะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็จับ3ตัวนี่แหละ4ตัวที่เราให้ไว้นี่หันเอาเด้อ30 36 37เอาอย่างนี้ก็ได้60 6 6 3 6 7 6 6 7 7อย่างนี้ ตัวเด่น3นะคะ32 33 34 36 37 38 60 61 65 66 67 00 01 06 07 70 71 73 76 77 79เราเน้นรูดตัวเด่นนะคะ ของเราก็เข้าอยู่เด้อตัวรูดนี่เห็นไหมเข้าบนเข้าล่างเลยต่อไปเยอรมนีเยอรมนีก็เข้า ตัวเด่นก็คือ3กับ0นะคะ30ก็รูด3รูด0นะเนาะ6ก็60 63 64 67 69 70 73 74 76 79 360 069 637 339ตอง3แล้วก็604แล้วก็700เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะวันนี้ ไม่รู้แล้วรัฐไหนวันนี้จะเข้า3ตัว น่าจะเป็นรัสเซียหรือเปล่านะรัสเซียนี่เคยถูก3ตรงๆเนอะ รัสเซีย เมื่อคืนของเราก็เข้า00เนาะตัวเด่นก็คือ0กับ4ตัวรองก็คือ6กับ7นะคะ00 01 03 04 07 08 40 41 43 47 4 46 47 48 60 61 63 64 67 68 69 70 71 73 74 76 78 3ตัวก็971 470 297 631 133แล้วก็973เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง3รัฐนะคะ อังกฤษเยอรมันรัสเซียเนาะ มันมีทั้งหมด6ขาเราก็ได้5เนาะขาดไป1ขาเนาะ ก็ยังดีไม่ขาดทุน ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ก็นี่เลย036ตัวรูดนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ7เนาะ ถ้าไม่งั้นก็จับ4ตัวนี่หันจับคู่กันได้เลยเนาะ033 03 66 337 73อย่างนี้ก็ได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆทั้ง3รัฐเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ